เพราะชีวิตคือการก้าวเดิน ขอจงลุกยืนฟันฝ่า ไปพร้อมกับพวกเราขอดาวดวงนั้นมาจง
ช่วง Super Gossip.
สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของ Super Nova Show เนี่ยถ้าจะยังไม่ค่อยนี้เท่าไหร่นะฮะ
เปิดโนวาโชว์ นะคะ
เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับต้องขอ
ไม่ไม่คุ้นหน้าเลย
ต้องบอกกันนิดนึงนะฮะว่าคุณแมนนะครับผมไม่สามารถมาปฏิบัติหน้าที่ได้
ค่ะ หายไปไหน
วันนี้แอนดี้นะครับผมก็จะมารับหน้าที่นะครับอยู่เป็นเพื่อนคุณผู้ชมที่นี่นะครับกับรายการ
ใช่ไหม
Supernova Show นั่นเองนะครับกับเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับสุขภาพต่างๆ และที่สำคัญนะครับผมนะวันนี้เราก็มีผู้ที่จะมาร่วมพูดคุยในรายการของเราเช่นเคยนะครับแนะนำสำหรับผลิตภัณฑ์ดีๆให้สำหรับทุกๆท่านนั่นเองรวมทั้งโปรโมชั่นพิเศษด้วยแน่นอนนะครับช่วงแรกนี้นะครับเราอยู่กับพี่น้องนะครับคุณน้องครับผู้จัดการฝ่ายประชาสัมพันธ์และมีเดียนะครับบริษัทเนเจอร์โนวานั่นเองนะครับผมสวัสดีคร
สัวัสดีครับน้อง
บ เมื่อกี้เห็นกันแวบๆกันไปเรียบร้อยแล้ว
เออตก ใจอะตกใจเล็กน้อยไงว่าไม่คุ้นหน้าคุ้นตาไงไม่เคยเห็นแอนดี้มาก่อนเออใช
ตกใจทำไมครับ ยังไงก็ต้องฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะฮะ
่
รวมทั้งฝากเนื้อฝากตัวกับคุณผู้ชมด้วย
อืม ใช่ก็เดี๋ยวนะเรียกร้องเรียกว่าไงอะแนะนำตัวไปแล้วกันเพราะว่าสัปดาห์ที่แล้วก็เป็นน้องแมน
ครับ จูบ ครับ
ใช่ไหมแต่ว่าติดภารกิจไป
ติดภารกิจนะครับผมก็ร่วมแสดงความคิดเห็นในรายการนะครับผ่านผ่านทาง
อืม ค่ะ
เอส เอ็ม เอส นะครับที่ สี่ห้าสามห้าแปดแปดห้า นั่นเองนะครับก็เอ่อหล่อสู้แมนได้ไหมหรือว่าหล่อสู้ไม่ได้
ใช่ อ่า ก็ว่ากันไปใช่ไหมหรือว่าหล่อกว่าดูเอ๊ะ
อะไรยังไงเออ คงยากนะฮะ
หายากเหรอ
ให้หล่อกว่านี้คงยากเราเป็นว่าเรายอมเข้าไปแล้วกัน
<laughs> ไม่นะพี่ว่าพี่ว่าสูสีอยู่นะ
นะฮะ
เออพี่ยังได้นะสูสีอยู่นะ
โอ้ ขนาดนั้นเลยนี่ให้กำลังใจกันเองหรือเปล่า <laughs> อ้าว
เอ๊ะหรือว่าพี่เป็นคนสายตาสั้น คือเรื่องของเรื่องพี่มีปัญหาเรื่องสายตาเออแบบว่าแก่แล้วอย่างงี้
พูดถึงวันนี้ครับพี่น้องครับนี่
<laughs> ค่ะ
สาวๆหลายๆคนบอกว่ามีปัญหาเหลือเกินครับเรื่อง
อืม เรื่อง
เอ่อหน้าอกหน้าใจเคยได้ยินไหมฮะอกหักเรื่องเล็ก
หน้าอกหน้าใจ ฮะ คับอกคับใจเหรอ
อกหักกับเรื่องเล็ก
ทำไมนม
อกเล็กกับเรื่องใหญ่
ประมาณนั้นเออพี่ก็เป็นหนึ่งในนั้นนะแต่ก่อนพี่เป็นอย่างนั้นจริงๆ
เป็นไหมฮะ ครับ
สมัยก่อนนี่รู้สึกว่าอุ้ยทำไมตัวเองแม่ไม่รักหรอ
เออแม่จับนอนคว่ำตลอด
เออแล้ว ใช่อ่ะมันมาแบบโดนล้อตลอดหันหน้าหันหลังเพื่อนหันหน้าให้เพื่อนเพื่อนบอกว่าเฮ้ยหันหันหลังทำไมหันหน้าคุยกันบอกเฮ้ยหันหน้าแล้วนี่ของฉันมันเล็กไปหรออะไรอย่างงี้โอ้
มาตื่นมาปุ๊บเป็นกระดานทีเดียว ฮะ อันนี้ถือว่า เป็นเรื่องสำคัญนะสังเกตไหมครับว่าไม่ว่าจะเป็นศิลปินต่างประเทศหรือว่าจะเป็นศิลปินเมืองไทยหรือว่าจะเป็นดารา
ใช่ไหม อืม ค่ะ
อะไรต่างๆเนี่ยเขาก็จะหันมาเขาเรียกว่าไปทำศัลยกรรมกันเพื่อที่จะให้หน้าอกบึ้มสลืมฮึมฮึม
ใช่ว่าสวยแบบว่า บึมบึมใช่ไหม
ดูเหมือนทาทาอะไรประมาณนั้น
โอ้ ใช่ไหมแต่พี่พี่ไม่ต้องเดี๋ยวนี้พี่ค้นพบแล้ว
ครับ ฮะ
แต่ก่อนก็เศร้ามานานนอนร้องไห้ทุกคืนเลย
อ
เอือตั้งแต่
มเพราะอะไรครับ
ตอนนี้ตั้งแต่มาอยู่บริษัทเนเจอร์โนวาเนี่ยก็เริ่มค้นพบว่าเฮ้ยจริงๆมันมีวิธีที่ง่ายกว่านั้น
ครับ เออ
เออแบบว่า สำหรับคนที่ขี้เกียจอย่างเรา
ฮะ
นะแล้วคนไม่มีพื้นที่ไง
อืมไม่พื้นที่อะไรฮะ
ใช่ไหมไม่มีพื้นที่เยอะบนเรือนร่างอะไรอย่างนี้
อ๋อ คือมันมีอะไรน้อยๆ
มันมีอะไรน้อยๆก็แบบว่าเขาก็บอกว่าเฮ้ยโกยได้นะนวดได้แล้วมันจะขึ้นจริงๆตอนแรกเราบอกว่าจะโกยได้หรอมันผ่านมานานแล้ว
เออ ครับ ไม่ไปทำศัลยกรรมเหรอพี่
ไม่เอากลัวเป็นคนที่กลัวมีดไง
ฮะ อืม
โอ้แล้วก็ดูแบบว่าคือเท่าที่รู้มาเนี่ยหลายๆคนที่ไปทำเราต้องมานั่งนวด
ครับ
กันทุกวันวันละห้าร้อยถึงพันครั้ง
เพื่อ
เพื่อกระตุ้นไง
ไม่ให้มันแข็งใช่ไหมฮะ
เออไม่มันแข็งเพื่อให้มันแบบเข้าที่เข้าทางกับ เออร่างกายของเราไง
ครับผม
ใช่ไหมมันดูแล้วยุ่งยากไงงบเราก็น้อยก็ถามว่าเออสวยยังไงให้ไวแล้วก็แบบว่านะใช้เงินน้อยๆด้วย
อืม ครับ อืม
พอมาอยู่ที่ Nature Nova เนี่ยเขาก็แนะนำผลิตภัณฑ์ตัวนี้ตอนแรกก็ไม่กล้าใช้หรอก
ครับ ฮะ อืม
เออพอตอนหลังก็ลองอลองดูสักหน่อยใช่ไหมเอาเป็น test ลองมาดูเฮ้ย
แล้วทำไมถึงกล้าลองอ่ะเพราะว่ามันเกี่ยวกับผิวหนังเกี่ยวกับอะไรไม่กลัวแพ้กลัวอะไรอย่างเงี้ยอืม
ทา ตอนแรกก็กลัวแพ้จริงๆอ่ะพี่เป็นคนขี้แพ้นะเออแบบว่าโดนนู่นโดนนี่ก็แพ้กันง่ายแต่ทางท่านประธานบริษัทเองเนี่ยบอกว่าผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยได้รับการรับรอง
ครับ เออ ครับ ฮะ
เออจากบริษัทที่แบบว่าเครื่องสำอางเลยนะ
อืม
เออเขาบอกว่าจากสถาบัน Spin Control ของประเทศฝรั่งเศส
ครับ
ซึ่งบริษัทนี้จะ test เครื่องสำอางทุกตัว
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่แพ้แน่นอน
ไม่แพ้แน่นอน
ปกติพี่โดนอะไรนิดอะไรหน่อยเนี่ยแบบสังเกตหน้าเนี่ยพอโดนปุ๊บมันก็จะเป็นรอย
ฮะ อ๋อแล้วยิ่งในช่วงของหน้าอกนี่มันจะเป็นผิวหนังที่ค่อนข้างที่จะบอบบาง
เออแล้วจะหายาก ใช่ บางมากๆไม่แพ้กับเออใช่ก็ลองลองทาดูทาวันแรกก่อนก็บางๆก่อนไงเอาแต่แถวนี้ก่อน
เพราะฉะนั้นต้องเลือกผลิตภัณฑ์ที่ดี นะฮะ ฮะ ครับ
คือได้ว่า test ตรงข้างๆก่อน
อืม
ใช่ไหมถ้าเกิดแพ้มาก็ยังแบบว่าเออนะอะไรอย่างนี้เหมือน test แบบว่าครีม
ก็คือถ้าแพ้เนี่ยก็มองไม่ค่อยเห็น
ไม่ค่อยเห็นใช่
เพราะมันอยู่ช่วงในใน
ช่วงในในเริ่มจากในในก่อนเออผ่านไปสองชั่วโมงเฮ้ยไม่มีปฏิกิริยาเว้ย
<laughs> เออ อ๋อก็แสดงว่าน่าจะใช้ได้
เริ่มอ่ะเริ่มไหลเข้ามาไหลเข้ามามาเริ่มโกยเริ่มโกย
ฮะฮะ ที่เราพูดถึงนี่ก็คือตัวไหนฮะ
ผ่านไป ก็คือ บี ทู ซีนะคะ
บี ทูซี นะครับคุณผู้ชมครับ
ก็จะเป็นตัวนี้อ่าตัวนี้เลย
นี่จะขออนุญาตโชว์ให้คุณผู้ชมได้ดูสักนิดนึงนะครับกล้องจับ ไหนกล้องไหนเอ่ยนะฮะ
ได้มากล้องไหนเอ่ย
รู้สึกหน้าผมดำๆแล้ว
ฮะ
ไฟ
อดหลับอดนอนหรือว่ายังไงฮะ
ขอไฟอีกนิดนึงได้ไหม ขอไฟอีกนิดอันนี้คือ บี ทู ซี นะฮะ
ใช่มันจะเป็นเนื้อครีมนะ
ช่วยให้สำหรับสาวๆที่หน้าอกเล็กนะครับผมไม่มีมาตั้งแต่กำเนิดก็ดีนะครับหรือว่าเอ่ออยากจะมีหน้าอกที่ใหญ่ขึ้นนะครับผมนะก็นวดเดี๋ยวถามก่อนส่วนผสมนี่มันทำมาจากอะไร
ใช่ อือหือ ใช่
มีส่วนผสมจากอะไรฮะ
จริงๆเนี่ยส่วนผสมจากธรรมชาติล้วนๆนะคะหลักๆก็คือกอคือขาวซึ่งหลายๆคนก็รู้อยู่แล้วว่ามันสามารถที่ช่วยกระตุ้น
ครับ อืม
แต่จริงๆทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยท่านประธานบอกว่าครีมตัวนี้ช่วยกระตุ้นแต่ว่าเราก็ต้องรู้จักที่จะดูแลตัวเองเขาบอกว่าผู้หญิงเนี่ยนะสาวๆเนี่ยยังไม่ควรลดน้ำหนัก
ฮะ อืม
การลดน้ำหนักเนี่ยจะทำให้ เอ่อร่างกายเราเรียกว่าไงอะ
ครับ
ผอมใช่ไหมพอผอมปุ๊บไอ้ตรงที่
ผอมแล้วก็ลดลงไปหมดเลย
ไอ้ตรงที่มันควรจะมีอยู่มันก็ไม่อยู่เออมันก็จะไป
มันก็ไปกับพร้อมกับ
ใช่จะไปเพราะว่าการลดน้ำหนักรีดไขมันเพราะจริงๆเนื้อผู้หญิงช่วงนี้คือไขมัน
ฮะ
ถูกไหมมันจะต้องมีไขมันอยู่ตรงนี้ไงเพราะฉะนั้นเราก็ต้องกินเยอะๆนะดูแลเรื่องการกินเนื้อนมไข่อ่ะกินเข้าไปเห็นไหม
เออ ครับ อืม อ
เออแล้วก็บำรุงกันเข้าไปแล้วก็อาบน้ำเย็นคุณผู้หญิงที่ชอบอาบน้ำร้อนเนี่ยขอเตือนเลยนะเขาบอกว่าไม่ดี
ืม ฮะ
โดยเฉพาะยิ่งแบบว่า
ที่เขาตามสุภาษิต อาบน้ำร้อนมาเกาะไม่เกี่ยว
ไม่อันคนละอัน อันนี้แนะนำจริงๆเขาบอกว่าต้องเอาน้ำเย็นๆ
ฮะ
หรือว่าเอาน้ำแข็งมาไล้ดีไหม
เอ
จะได้เย็นเย็นกันสดๆไปเลย
อ อันนี้ออกแนวหนังเรื่องนั้นแล้วพี่
<laughs> ฮะหรือว่าไลฟ์กันอย่างนี้กันไปดีป่ะเออ
อันนี้มันจะออกแนวเลดไปนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเออ
เนี่ยนิดนึงก็ประมาณนั้นจริงๆก็คือเป็น
แต่ว่าจริงๆหน้าอกเราชอบอะไรที่มันเย็นๆฮะ
ใช่เพราะว่ามันจะทำให้แบบว่าไขมันจับตัวจริงๆมันมีเห็นเออเป็นก้อนขึ้นมาแล้วก็จะได้เวลานวดโกยขึ้นมาก็จะมีเนื้อนิดๆอย่างนี้แต่ก่อนไม่มีนะคะเดี๋ยวนี้สังเกตตั้งแต่มาอยู่เนเจอร์โนวาหน้าอกขึ้นค่ะเออไม่กี่เดือนก็แบบว่าจะดันขึ้น
เป็นก้อนขึ้นมา ครับ ฮะ อ๋อ แล้ววิธีการนวดล่ะวิธีการนวดล่ะ
วิธีการนวดง่ายมาก
ครับ
เออปกติไปที่อื่นเนี่ยนวดกันมี สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะนวดโกย
ฮะ อืม
ของเขาเนี่ย บี ทู ซี เนี่ยเขานวดประมาณวันละสาม สามนาทีพูดง่ายอย่างขี้เกียจอย่างพี่อ่ะสามนาทีพี่ทาเหมือนอาบน้ำเสร็จเช็ดตัว
สามนาทีก็เหมือนกับทา body lotion ทั่วไป
เออแล้วก็ทา ประมาณนั้นใช่
เหมือนเวลาเราอาบน้ำเสร็จเนี่ยฮะคุณผู้ชมเราก็ควรที่จะทา
ใช
body lotion เพื่อเอ่อเขาเรียกกักเก็บความชื้นชุ่มชื้นให้กับผิวเพื่อไม่ให้ผิวแห้ง
่ ใช่ ชื้น ถูกต้อง อืม
นะครับอุ้ยมันซึมวาบมากเลยนะพี่
เออมันมันนวดไปแล้วมันก็จะหายไปไงไวมากเลยไง
เออ ฮะ
ซึ่งแบบว่าเออแล้วมันก็ไม่เหนอะไงเป็นไงกลิ่นโอเคไหมระวังมือมันจะปูดขึ้นมานะ
หอมด้วย ฮะ ร้อยมันไม่มีไขมันพี่
มันจะบวมขึ้นมา <laughs> ไม่มีใช่ไหมถ้ามีแล้วมันจะปูดขึ้นมานะน้องหรือว่าจะลองนวดหน้าอกดู
เออ คงไม่ขึ้นนะครับพี่ยังไม่อยากมีหน้าอกขึ้นครับพี่
อ๋อ <laughs> ใช่ไหมลองโกยไหมทดสอบกันดู
นะฮะ เอออ๋อนี่ก็ทาลักษณะคือยังไง่ฮะทาขึ้นอย่างนี้
อ่าเนี่ยก็ ใช ก็จะนวดใช่ผู้หญิงก็คือจะโกยโกยจากด้านหลังมา
เออ อ๋อโกยจากด้านข้าง
ใช่โกยแล้วช้อนขึ้นมาอ่าโกยแล้วก็ช้อนขึ้นมาแล้วก็วน
อ๋อโกยแล้วช้อนขึ้นมาอย่างนี้ แล้วก็วน
เว้นช่วงหัวนมไว้พูดได้หรือเปล่าเว้นช่วงหัวนมไว้นะเออแล้วก็อย่าให้โดนหัวนมแล้วก็เออทาวนอย่างเงี้ยพอเนื้อครีมซึมก็จบ
ครับได้ครับพูดได้เต็มที่เลยครับ ครับ อืม สองถึงสามนาที
แล้วก็ สองถึงสามนาทีสำหรับคนขี้เกียจเช้าเย็นจบมาง่ายมากเลย
ผมรู้สึกได้ถึงความเขาเรียกอะไรฮะความซึมซาบที่ซึมซาบได้เร็วแล้วก็ไม่เหนียวเหนอะหนะ
อืม ใช่ ใช่แล้ว
หลายๆคนจะเบื่อมากเวลาทาครีมอะไรที่มันแบบเหนอะหนะ
ใช่ไหมเหนอะเหนอะอ่ะโอ้ใช่บางคนบอกโหแบบว่านวดยากทายากเราไม่ค่อยชอบทาไง
อืม หอมหอมหอม ครับ
นะ
อย่างนี้เขาบอกว่า
ถ้าทาใหญ่เลยมือจะบวมนะน้อง
ไม่เป็นไรครับไม่กลัวครับ
ฮะไม่กลัวใช่ไหม <laughs> ทาแล้วจริงๆแล้วมันจะทำให้ผิวบริเวณเนินอกเราขาวด้วยนะ
ฮะ เออ
โอ้
อ๋อก็คือช่วยในเรื่องของหน้าอกที่เอ่อมีขนาดที่เพิ่มมากขึ้น
บีทู ซี เนี่ยมันก็คือขนาดไซส์ B ให้เป็นไซส์ C
แล้วก็ปรับสีผิวให้มีความสม่ำเสมอ
เออแล้วก็ปรับสีผิวให้ขาวใช่ใส
อ๋อโอ้ดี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 
นะ บี ทู ซี เขาเป็นงั้นจริงๆมีอีกตัวหนึ่งสำหรับสาวที่แบบว่าหน้าอกใหญ่อยู่แล้ว
ฮะ ครับ
แต่ว่าคอยเอออันนี้ก็จะมีลิปอัพในการยกกระชับขึ้นมาอีก
อาจจะเป็นเพราะว่าด้วย ตามแรงโน้มถ่วงโลก
ประมาณตามอายุขัย
ผ่านการมีบุตรแล้วอายุมากขึ้นจากปกติมันชูชันอยู่อย่างนี้
ใช่ ใช่ เออ
ก็กลายเป็นถุงกาแฟ
ถุงกาแฟที่แบบว่าเขาแซวกันเนี่ยแหละ
เวลาเวลาจอดจากบ้านต้องปาดขึ้นนี้ใช่ไหมฮะ
ตบลาอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าจะต้องมาผูแล้วก็ นะ
เดี๋ยวนี้ไม่ต้องละ
ผูว่าไม่ต้องเหรอ <laughs> ตั้งแต่อยู่มีตัวช่วยลิปอัพช่วยได้นะเออลิปอัพเราก็จะช่วยได้ในการที่จะแบบว่า
มีตัวช่วย ครับอืม ตัวไหนฮะ
ตัวนี้เลยนะขวดคล้ายๆกันอันนี้ลิปอัพนะคะลองดูนิดนึง
บีทูซี Lift Up เหรอฮะ เออ อ๋อครับผมอ่ะกล้อง
อ่า ซูม นิดนึง
close up เข้ามานิดนึงนะครับนี่ตัวนี้นะฮะ
ค่ะ นะคะขวดเหมือนกัน
ครับ
นะแต่คุณสมบัติต่างกันนิดนึง
อันนี้คือตัว Lift Up ชื่อก็บอกอยู่แล้วนะครับเป็นการเขาเรียกอะไรฮะเพิ่มยกกระชับ
อื มใช่ ยก โอ้พอหลังพวกนี้นะเวลาหลังจากใช้ไปหนึ่งสัปดาห์จะเริ่มเห็นละ
นะฮะ ครับ
จิ้มเข้าไปเนี่ยคือผู้หญิงเนี่ยชอบให้แบบว่าเนื้อเราจะนมนมเด้งนมคัด
ฮะ
เวลาที่ผู้หญิงมีประจำเดือนเนี่ยนมจะคัด
อืม
การที่ใช้ บี ทู ซี หรือว่า Lift Up เนี่ยเราจะสังเกตได้เลยหนึ่งสัปดาห์ผ่านไปเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยเราคัดหน้าอกว่ะ แต่ไม่เจ็บ
อืม ฮะ
แต่คัดจะรู้สึกเด้งๆกดไปแล้วเนื้อแบบเฮ้ยเด้งอ่ะ
อืม
กดแล้วไม่บุ๋มกดแล้วไม่หายกดแล้วแบบเด้งๆเออนั่นอารมณ์จะเป็นอย่างนั้นเลยคนที่ใช้
ฮะ อืม อารมณ์ประมาณนั้นใช่ไหมครับผม
ใช่แล้วอันนี้ใช้กับตัวเองก็จะรู้สึกเอง
อันนี้ผมถามอย่าง
อืม